ห้าสิบหก Photo Podcast เล่าเรื่องการถ่ายภาพที่จะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนอน และหลับไปพร้อมๆกันกับคุณ
แม้ว่าเราจะไม่มีลูกแก้วพยากรณ์วิเศษ แต่เราก็สามารถเห็นบางสิ่งเกี่ยวกับอนาคตของการถ่ายภาพได้อย่างชัดเจน ตลาดการถ่ายภาพและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพทั่วโลกกำลังเติบโตและขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีการถ่ายภาพเกิดขึ้นให้เห็นอย่างต่อเนื่องในทุกวัน อนาคตของการถ่ายภาพนั้นมีศักยภาพมหาศาล ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกล้องจะช่วยให้นักถ่ายภาพสามารถสร้างภาพที่สวยงามและมีรายละเอียดมากขึ้น ปัญญาประดิษฐ์ได้เข้ามาปฏิวัติวิธีการทำงานของช่างภาพ นวัตกรรมในกล้องสมาร์ทโฟน การเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ และการเชื่อมต่อทั่วโลกนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ที่ก้าวทันความเปลี่ยนแปลง ในคลิปนี้เราจะเล่าให้คุณฟังถึงสถานการณ์ปัจจุบันของการถ่ายภาพ เทรนด์ใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้น และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าสำหรับนักถ่ายภาพในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว AI และอนาคตของการถ่ายภาพ ปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏในภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในทางปฏิบัติได้แก่ การดูแลสุขภาพ การท่องเที่ยว และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าเทคโนโลยีใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ จะนำไปสู่การรักษาโรคร้ายแรง มะเร็งและโรคอื่น ๆ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเตือนว่าปัญญาประดิษฐ์อาจทำลายเราในอนาคต มีความเป็นไปได้สูง ที่ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี AI จะเปลี่ยนแปลงการถ่ายภาพในลักษณะเดียวกับที่เทคโนโลยีดิจิตอลส่งผลต่อกล้องฟิล์ม ในด้านการถ่ายภาพ AI ได้เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนนวัตกรรม และความก้าวหน้าเหล่านี้ยังคงส่งผลกระทบอย่างมาก ผู้ผลิตกล้องได้นำ AI มาใช้ในระบบโฟกัสอัตโนมัติ ความสามารถในการประมวลผล และระบบป้องกันภาพสั่นไหว นวัตกรรมเหล่านี้จะกลายเป็นคุณสมบัติมาตรฐาน ที่จะช่วยให้ช่างภาพสามารถทำงานด้วยระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ การวิเคราะห์ข้อมูล และนำไปสู่วิธีการแบบใหม่ ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของภาพถ่าย ในโลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดที่กำลังรอคอยช่างภาพอยู่ในอนาคตอันใกล้และไกล AI กับเทคโนโลยีเซ็นเซอร์และระบบโฟกัสอัตโนมัติแบบปรับได้ การผสมผสานเทคโนโลยีใหม่และคุณลักษณะที่เป็นนวัตกรรมใหม่จะนำไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆในการถ่ายภาพ กล้องดิจิตอลที่ขับเคลื่อนด้วย AI จะทำการติดตามวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วโดยอัตโนมัติ ทำให้ระบบโฟกัสอัตโนมัติเร็วขึ้นและแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้อัลกอริทึมการเรียนรู้เชิงลึกของ AI ยังระบุดวงตาหรือใบหน้าของบุคคลและแยกแยะระหว่างบุคคล สัตว์ รถยนต์ หรือวัตถุอื่นๆได้อีกด้วย นอกจากนี้ เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ที่ได้รับการปรับปรุงซึ่งขับเคลื่อนโดย AI ยังช่วยให้ได้ความละเอียดที่สูงขึ้นและกับพิกเซลที่มากขึ้น ซึ่งหมายถึงคุณภาพของภาพที่คมชัดขึ้นและประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยที่ดียิ่งขึ้น เทคโนโลยีกล้องขั้นสูงนี้จะปรับการตั้งค่ากล้องให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เพื่อช่วยให้ช่างภาพสามารถถ่ายภาพด้วยค่า ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้นและถ่ายภาพที่มีสัญญาณรบกวนต่ำและมีช่วงไดนามิกสูงได้ง่าย ซึ่งระบบโฟกัสอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ดิจิตอลขั้นสูงนี้กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติม ซึ่งเราจะได้ใช้กันในเร็วๆนี้ การถ่ายภาพเชิงคำนวณ การผสมผสานระหว่าง AI และการถ่ายภาพจะปฏิวัติวงการ ทำให้การประมวลผลภาพ ใช้อัลกอริทึมที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ ในการคำนวณแบบดิจิตอลแทนกระบวนการทางแสงเพื่อจับภาพและปรับปรุงภาพ เทคโนโลยี AI นี้จะทำการวิเคราะห์ฉาก ปรับแสงให้เหมาะสม และปรับปรุงรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้ได้ภาพถ่ายที่ชัดเจนและคมชัดยิ่งขึ้นกว่าที่เคยมีมา ในปัจจุบันสมาร์ทโฟนได้นำเอาปัญญาประดิษฐ์และการสร้างภาพด้วยการประมวลทางคอมพิวเตอร์มาใช้แล้ว ซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพที่สวยงามได้โดยไม่ต้องปรับแต่งเอง ปัญญาประดิษฐ์ช่วยขยายขอบเขตความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพด้วยกล้องสมาร์ทโฟน และการขยายขอบเขตของการถ่ายภาพนี้ทำให้ผู้ถ่ายภาพมีเครื่องมือและโอกาสในการสร้างสรรค์ภาพถ่ายได้มากขึ้น การถ่ายภาพแบบควอนตัม เทคโนโลยีควอนตัมนี้เปลี่ยนแปลงวิธีการที่เรามองแสง การถ่ายภาพแบบควอนตัมสามารถถ่ายภาพโดยใช้แสงที่ไม่ได้ส่องสว่างวัตถุ ซึ่งฟังดูขัดกับสามัญสำนึกพื้นฐานของการถ่ายภาพเป็นอย่างมาก แม้ว่าการถ่ายภาพแบบควอนตัมจะยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ และไกลตัวของนักถ่ายภาพโดยทั่วไป ปัจจุบันการถ่ายภาพแบบควอนตัมนั้นถูกนำไปประยุกต์ใช้ในทางวิทยาศาสตร์ การถ่ายภาพทางดาราศาสตร์ และในอนาคตการถ่ายภาพแบบควอนตัมนี้มีโอกาสสูงที่ผู้บริโภคทั่วไปก็สามารถใช้ได้ เมื่อเทคโนโลยีมีราคาถูกและมีขนาดที่เล็กลง การถ่ายภาพแบบควอนตัมนั้นสามารถสร้างภาพที่มีรายละเอียดสูงมาก และมีความละเอียดสูงกว่าการถ่ายภาพแบบเดิมหลายเท่าตัว ช่วยให้การถ่ายภาพดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลเป็นเรื่องง่าย เพราะด้วยความสามารถในการถ่ายภาพวัตถุที่บอบบางมาก และความสามารถในการมองเห็นทะลุผ่านฝุ่นและเมฆอวกาศ จึงทำให้การถ่ายภาพแบบควอนตัมถูกพัฒนาสำหรับกล้องโทรทัศน์อวกาศเพื่อสำรวจอวกาศเป็นอันดับแรก การวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์เพิ่มเติมอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในวิธีที่ช่างภาพบันทึกภาพและจัดการข้อมูล ยอมรับว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้ช่างภาพต้องคอยติดตามพัฒนาการอันน่าตื่นตาตื่นใจและเทคนิคขั้นสูงและเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เช่นการแก้ไขรูปภาพที่ควบคุมด้วย AI การถ่ายภาพและวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศา และภาพเสมือน และเสริมความเป็นจริง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับนวัตกรรมเหล่านี้ที่จะนำไปสู่ทางเลือกใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์ความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นสำหรับอนาคตของการถ่ายภาพ การพัฒนาด้านการถ่ายภาพนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง นับตั้งแต่ค้นพบการถ่ายภาพระบบเปียกอย่างดาแกริโอไทป์ในศตวรรษที่ สิบเก้า อุตสาหกรรมการถ่ายภาพยังคงมุ่งมั่นกับการพัฒนาภาพสองมิติ จนมาถึงการถ่ายภาพแบบสเตอริโอสโคปิก คือการถ่ายภาพของวัตถุเดียวกัน มาสองภาพในมุมมองที่ต่างกันเล็กน้อย เมื่อนำมารวมกันจะทำให้เป็นภาพสามมิติ ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกใหม่ในตอนนั้น แม้ว่าจะไม่ได้รับความนิยมในวงกว้าง แต่ก็ถือเป็นการเริ่มบุกเบิกในการถ่ายภาพสามมิติแบบเสมือนจริง ปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามามีส่วนในเทคโนโลยีใหม่ๆของกล้องและคอมพิวเตอร์ ซึ่งกำลังจะช่วยยกระดับประสบการณ์การรับชมแบบสมจริงในเร็วๆนี้ และเราจะได้สัมผัสกับภาพสามมิติเต็มรูปแบบได้ง่ายๆในบ้านของเรา ปัญญาประดิษฐ์มีพลังความเร็วในการประมวลผลภาพแบบเสมือนจริง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ถ่ายภาพฉากรอบตัวมาได้ทุกแง่มุม ช่วยให้ช่างภาพสามารถสร้างเรื่องราวและพาผู้ชมไปยังสถานที่ห่างไกล ฉากประวัติศาสตร์ และสถานที่สร้างสรรค์ และภาพแบบสมจริงจะเปลี่ยนแปลงวิธีการรับรู้เนื้อหาภาพอีกด้วย การถ่ายภาพหรือปรับแต่งด้วยปัญญาประดิษฐ์ จะทำให้การแบ่งปันประสบการณ์มีความหลากหลายและได้รับความนิยมมากขึ้น ด้วยความก้าวหน้าในเทคโนโลยีนี้ ช่างภาพจะสามารถค้นหาวิธีใหม่ๆ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำใครให้กับผู้ชมด้วยภาพสามมิติและเรื่องราวในภาพ ในอนาคตภาพถ่ายจะทำให้ผู้ชมสามารถเดินผ่านและสัมผัสได้เหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม ประสบการณ์เสมือนจริงแบบสมจริงกำลังเข้าใกล้เราเร็วกว่าที่คิด ชุด วี อาร์ อาจเป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง แต่มันก็เป็นลูกหลานของระบบสเตอริโอสโคปิกที่พัฒนาจนกลายเป็นระบบสามมิติที่สมบูรณ์แบบในการรับชมสื่อต่างๆในอนาคต โลกที่ทุกคนเชื่อมต่อกับทุกสิ่ง การเชื่อมต่อกันและกันของมนุษย์ยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในการถ่ายภาพ กล้องดิจิตอลก็มาพร้อมความสามารถในการเชื่อมต่อไร้สาย อย่าง Wi-Fi Bluetooth และการเชื่อมต่อแบบ Near Field หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ็น เอฟ ซี ซึ่งกลายเป็นคุณสมบัติมาตรฐานของกล้องถ่ายภาพในปัจจุบัน ยุคของสายเคเบิลกำลังจะหมดไป คุณสามารถเชื่อมต่อกล้องของคุณกับอุปกรณ์พกพาได้โดยใช้ Wi-Fi และ Bluetooth ทำให้การแชร์รูปภาพรวดเร็วและง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก และในทุกวันนี้คุณก็สามารถแชร์รูปภาพกับชุมชนออนไลน์ได้ทันที และในปัจจุบันช่างภาพอาชีพจะต้องสามารถให้ลูกค้าเห็นภาพหลังจากถ่ายภาพ หรือแม้แต่ระหว่างการถ่ายภาพได้ทันที ซึ่งก็กลายเป็นคุณสมบัติมาตรฐานของช่างภาพอาชีพในปัจจุบันเช่นกัน ในอนาคตของกล้องถ่ายภาพจะต้องสามารถชาร์จพลังงานแบบไร้สายได้เป็นมาตรฐาน เทคโนโลยีนี้ใช้กับสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว และจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆ ทำให้มีแหล่งพลังงานในตัวที่ใช้ได้ยาวนานขึ้น และอาจพัฒนาไปจนถึงกล้องสามารถชาร์จตัวเองแบบไร้สายได้ เมื่ออยู่ใกล้กับแหล่งจ่ายพลังงานแบบไร้สาย และเรื่องแบตเตอรี่ก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับบริษัทเทคโนโลยี และบริษัทเหล่านี้ยังคงสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆในด้านนี้ต่อไป การล่มสลายของกล้องคอมแพค ยอดขายกล้องดิจิตอลแบบคอมแพคร่วงลง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา และได้หายไปจากตลาดแล้วในปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ว่าผู้คนถ่ายภาพน้อยลง ซึ่งตรงกันข้าม ผู้คนนั้นถ่ายภาพมากขึ้นกว่าที่เคยมีมา ตั้งแต่มีการถ่ายภาพเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่พวกเขาใช้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพเป็นหลัก และจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตของการถ่ายภาพ การเติบโตของเทคโนโลยีกล้องสมาร์ทโฟน ในช่วงแรกคุณภาพของกล้องโทรศัพท์มือถือ หรือกล้องสมาร์ทโฟนยังไม่สามารถเทียบได้กับความสามารถของกล้องคอมแพค แต่ในปัจจุบันสถานการณ์กลับตาลปัตร กล้องสมาร์ทโฟนนั้นมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด และผู้ผลิตสมาร์ทโฟนต่างก็นำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้กับเลนส์และเซ็นเซอร์ ทำให้ได้คุณภาพของภาพที่เทียบได้กับกล้องคอมแพค ความก้าวหน้านี้ขยายขอบเขตไปไกลกว่าการอัปโหลดภาพเซลฟี่ลงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพคุณภาพสูงด้วยกล้องสมาร์ทโฟนเพื่อใช้ในระดับที่หลากหลายได้แล้ว ความจำเป็นในการถ่ายโอนภาพระหว่างอุปกรณ์กลายเป็นเรื่องล้าสมัยไปแล้ว ผู้ใช้สมาร์ทโฟนสามารถถ่ายภาพและอัปโหลดไปยังบัญชีของตนได้ทันที โดยแก้ไขและประมวลผลภาพภายหลังโดยใช้เพียงกล้องสมาร์ทโฟน เป็นยุคที่นักถ่ายภาพทั่วไปไม่จำเป็นต้องพกกล้องติดตัวอีกแล้ว ในปัจจุบันพวกเขาพกเพียงสมาร์ทโฟนแทน แอปพลิเคชันถ่ายภาพบนมือถือได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แอปพลิเคชันถ่ายภาพและการแก้ไขภาพบนมือถือกำลังปฏิวัติการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน ด้วยการใช้ปัญญาประดิษฐ์เปลี่ยนภาพธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะที่น่าดึงดูด แอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายเหล่านี้มอบความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ใหม่ๆด้วยฟิลเตอร์ และเครื่องมือที่ปรับแต่งได้อย่างแม่นยำ และมีฟีเจอร์ใหม่ๆให้ใช้จำนวนมาก เช่นโหมดภาพบุคคลและการลบวัตถุ ซอฟต์แวร์แก้ไขภาพบนมือถือเป็นโซลูชันที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยในการแสดงออกถึงไอเดียทางศิลปะของทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้คือการแก้ไขรูปภาพเพียงขั้นตอนง่ายๆ และกำลังพัฒนาร่วมกับปัญญาประดิษฐ์อย่างเต็มที่ การเปลี่ยนแปลงความต้องการในอนาคต มีอาชีพด้านการถ่ายภาพมากมาย เช่นงานแต่งงาน การถ่ายภาพข่าว การขายออนไลน์ และช่องทางอื่น ๆ ที่สามารถสร้างรายได้ อย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมการถ่ายภาพกำลังเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกล้องจะพิสูจน์แล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อช่างภาพหลายคน โดยช่วยให้พวกเขาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดเวลาการทำงานและลดค่าใช้จ่ายได้ แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน เพราะกล้องที่ขับเคลื่อนด้วย AI สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ราคาเอื้อมถึง และเป็นมิตรต่อผู้ใช้ ยิ่งไปกว่านั้น ปัจจุบันสมาร์ทโฟนสามารถถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพทั้งในระหว่างกระบวนการถ่ายภาพและหลังจากการประมวลผลภาพแล้ว ด้วยเหตุนี้ บุคคลทั่วไปและธุรกิจจึงสามารถถ่ายภาพที่ดีเพียงพอได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องจ้างช่างภาพมืออาชีพอีกต่อไป และแนวโน้มนี้คาดว่าจะยังคงดำเนินต่อไป โอกาสในอุตสาหกรรมการถ่ายภาพ อย่างไรก็ตาม ความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพที่มีทักษะยังคงมีอยู่เสมอ ช่างภาพจำเป็นต้องค้นหาวิธีการทางเลือกและนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ และช่างภาพจะต้องทุ่มเทความพยายามมากขึ้น เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับผลงานของตน ในโลกที่ทุกคนสามารถถ่ายภาพอันน่าทึ่งได้ด้วยโทรศัพท์ ช่างภาพจึงต้องเสนอจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ แม้ว่าความต้องการช่างภาพอาจลดลงเมื่อเวลาผ่านไป แต่ยังคงมีโอกาสสำหรับช่างภาพมืออาชีพในอนาคต จะมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นและนำมาซึ่งโอกาส แต่ช่างภาพจำเป็นต้องปรับตัวและคว้าโอกาสเหล่านี้เอาไว้ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจในยุคปัญญาประดิษฐ์สำหรับช่างภาพ โลกออนไลน์นำไปสู่รูปแบบธุรกิจใหม่สำหรับช่างภาพ ปัญญาประดิษฐ์สามารถช่วยเติมเต็มแนวทางดั้งเดิมในการขายภาพถ่ายปกติแล้วรับคอมมิชชั่น ช่างภาพต้องสำรวจวิธีใหม่ๆ ในการใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อสร้างรายได้ ด้วยการสร้างภาพขึ้นใหม่จากผลงานภาพถ่ายของตนเองที่มีอยู่แล้ว ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ดึงดูดลูกค้า หรือสร้างภาพขึ้นใหม่ตามความต้องการของลูกค้าโดยตรง ด้วยรูปแบบธุรกิจที่ยืดหยุ่นนี้ ช่างภาพจึงจะสามารถแข่งขันในธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้ ช่างภาพมืออาชีพยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีในธุรกิจระหว่างประเทศ เนื่องจากสามารถทำการตลาดและขายภาพของตนที่สร้างจากปัญญาประดิษฐ์ผ่านทางเว็บไซต์และร้านค้าออนไลน์ การสร้างเครือข่ายโซเชียลมีเดียถือเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มการรับรู้และดึงดูดลูกค้า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ช่างภาพสามารถทำงานกับลูกค้าหรือทีมงานข้ามประเทศโดยที่ไม่ต้องเดินทางได้ เพราะการทำงานระยะไกลและการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากในปัจจุบัน ผลกระทบของเทคโนโลยีกับกล้องมิเรอร์เลส เทคโนโลยีกล้องมิเรอร์เลสนั้นเป็นการปฏิวัติวงการถ่ายภาพ การกำจัดกระจกพับของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ออกไปทำให้กล้องมีขนาดเล็กลง มีน้ำหนักเบาลงและทำงานได้เร็วขึ้น ระบบโฟกัสอัตโนมัติสามารถพัฒนาไปถึงขั้นสูงที่สามารถจับภาพวัตถุที่เคลื่อนไหวเร็ว ด้วยความคมชัดที่เป็นมาตรฐานในกล้องถ่ายภาพในปัจจุบัน และการแข่งขันในตลาดกล้องมิเรอร์เลสทำให้มีการออกแบบตัวกล้องและเลนส์ที่หลากหลายและมีคุณภาพของภาพดีขึ้น อีกทั้งในอนาคตจะมีการประมวลผลร่วมกับปัญญาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้องให้เร็วขึ้น ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น การที่ขนาดของกล้องมิเรอร์เลสและเลนส์กำลังค่อยๆมีขนาดที่เล็กลงไปเรื่อยๆ แต่ยังคงให้คุณภาพของภาพสูงกว่ากล้องสมาร์ทโฟนหลายสิบเท่า จึงทำให้กล้องมิเรอร์เลสจะยังคงอยู่ในตลาดการถ่ายภาพคุณภาพสูงไปได้อีกนาน การถ่ายภาพทางอากาศยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในอดีตภาพถ่ายทางอากาศนั้นมีราคาแพงและอาจเกินเอื้อมหากเราต้องเช่าเครื่องบินและจ้างนักบิน โดรนจึงเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบ และพัฒนาระบบการถ่ายภาพให้มีขนาดเล็ก และได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดรนทำให้การถ่ายภาพทางอากาศกลายเป็นเรื่องง่าย ในช่วงทศวรรษนี้การถ่ายภาพด้วยโดรนได้รับความนิยมมากขึ้น และทุกวันนี้ก็สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ราคาเอื้อมถึง และเป็นมิตรต่อผู้ใช้เช่นเดียวกันกับสมาร์ทโฟน และเนื่องจากโดรนได้รับความนิยมมากขึ้น จึงมีกฎระเบียบและการควบคุมที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นผู้ควบคุมต้องขอใบอนุญาต ทำทะเบียน และทำประกันโดรน และต้องขออนุญาตทำการบิน เช่นเดียวกับนักบินที่ต้องยื่นแผนการบิน กล้องถ่ายภาพแห่งอนาคต เลนส์ของกล้องแบบดั้งเดิมรวมถึงกล้องในโทรศัพท์มือถือทำให้กล้องไม่แบนราบโดยสิ้นเชิง เลนส์จำเป็นต่อการใช้งานต้องมีรูปร่างและขนาดเฉพาะ แต่วิศวกรที่ แคเทค ได้ออกแบบกล้องแบบใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เลนส์ กล้องตัวนี้ใช้ระบบออปติกแบบ Phased Array เรียกย่อๆว่า โอ พี เอ ซึ่งเป็นระบบที่บางเป็นพิเศษและทำหน้าที่เดียวกับเลนส์ นั่นคือทำหน้าที่จับแสงที่เข้ามาเพื่อสร้างภาพขึ้นโดยระบบ โอ พี เอ จะทำการคำนวณโดยใช้คอมพิวเตอร์ และวงจรของกล้องจะควบคุมคุณสมบัติทางแสง จึงสามารถเปลี่ยนจากมุมมองแบบ fisheye เป็น telephoto ได้โดยปรับวิธีการรับแสงของ โอ พี เอ กล้องรุ่นปฏิวัติวงการนี้ทั้งแบนและยืดหยุ่น โดยไม่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว กระจก และเลนส์ใดๆเลย และอาจจะได้ใช้งานกันในอนาคต โซเชียลมีเดียที่ขับเคลื่อนด้วย AI และอนาคตของการถ่ายภาพ โซเชียลมีเดียเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คน รวมไปถึงวัฒนธรรมการถ่ายภาพและจะยังคงส่งผลต่ออุตสาหกรรมการถ่ายภาพต่อไปอีกยาวนาน การถ่ายภาพบนอุปกรณ์พกพาที่ง่ายดายทำให้การเล่าเรื่องผ่านภาพเป็นไปได้ง่ายขึ้น แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆได้กลายเป็นแกลเลอรี่เสมือนจริง ช่วยให้นักถ่ายภาพมีโอกาสแสดงผลงานของตนต่อผู้ชมทั่วโลก และแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นช่องทางการตลาดและโฆษณาที่มีราคาไม่แพงเหมือนสื่อแบบดั้งเดิมเช่นหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ แต่ในปัจจุบันโซเชียลมีเดียก็เริ่มขับเคลื่อนด้วย AI เพื่อทำให้มีการปิดกั้นเนื้อหาบางอย่างที่ไม่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที แต่ AI ก็อาจทำให้ช่างภาพหลายคนเกิดความลำบากในการโพสต์ภาพผลงานตัวเอง อย่างเช่นตัวอย่างงานถ่ายภาพสินค้า AI จะทำการปิดกั้นการมองเห็นให้ผู้ชมมีจำนวนลดลง เพื่อบังคับให้ผู้ใช้อัปเกรดบัญชีจากผู้ใช้ทั่วไปเป็นบัญชีธุรกิจ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการใช้ AI ขับเคลื่อนโซเชียลมีเดียเพื่อผลทางธุรกิจ และด้วยการที่โซเชียลมีเดียนั้นเป็นช่องทางที่สามารถโต้ตอบได้ทันที และช่วยส่งเสริมและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ตลอดเวลา ส่งผลให้โซเชียลมีเดียยังคงต้องเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของธุรกิจการถ่ายภาพ แม้ว่าโซเชียลมีเดียนั้นจะขับเคลื่อนด้วย AI ในแบบที่กล่าวมา แต่โซเชียลมีเดียก็จะยังคงมีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมการถ่ายภาพต่อไป และผู้คนรวมถึงช่างภาพก็จะต้องเรียนรู้ เพื่อปรับเนื้อหาให้เหมาะกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ขับเคลื่อนด้วย AI ให้มากขึ้นต่อไปในอนาคต บทสรุป AI และอนาคตของการถ่ายภาพ การถ่ายภาพในยุคดิจิตอลกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้วยนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ที่ทำให้การพัฒนานั้นเป็นไปอย่างก้าวกระโดด ที่นำไปสู่กล้องอัจฉริยะ และสร้างประสบการณ์การถ่ายภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น และง่ายขึ้น ช่างภาพจะต้องเรียนรู้วิธีการใหม่ๆ เข้าถึงนวัตกรรมต่างๆ และเข้าใจแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการแบ่งปัน และขายภาพถ่ายที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ขับเคลื่อนแพลตฟอร์มนั้น เพื่อเพิ่มโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอ เพราะการเติบโตของสมาร์ทโฟนที่มีกล้องคุณภาพสูงขึ้น ทำให้การถ่ายภาพและบันทึกภาพเคลื่อนไหว กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ทำให้ช่างภาพที่อยู่ในอุตสาหกรรมการถ่ายภาพจะต้องมีความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น เพราะการถ่ายภาพหรือการจัดการภาพที่ง่ายขึ้นด้วยนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ทำให้ช่างภาพมีจำนวนมากขึ้น ช่างภาพแต่ละคนต้องปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้ทันสมัยอยู่เสมอ แม้จะมีความท้าทายในการแข่งขันที่มากขึ้น แต่อุตสาหกรรมการถ่ายภาพก็ยังคงเติบโตต่อไป โดยได้รับแรงผลักดันจากความต้องการเนื้อหาภาพและวิดีโอที่หลากหลาย ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก็มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ แม้อนาคตของช่างภาพอาชีพในยุคปัญญาประดิษฐ์อาจต้องเหนื่อยมากขึ้นในการแข่งขัน แต่อนาคตของการถ่ายภาพนั้นกำลังดูสดใสมากกว่าที่เคย เราหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณสามารถสร้างเส้นทางสำหรับอนาคตในการถ่ายภาพ และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณพัฒนาทักษะของคุณต่อไป เมื่อโลกเปลี่ยน เราก็ต้องก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆ และมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาภาพถ่ายที่แปลกใหม่ สวยงาม สมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ถ้าคุณชอบคลิปในรูปแบบพอดแคสต์นี้หรืออยากติดตามพอดแคสต์อื่นๆของเรา กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิป ทุกพอดแคสต์ และทุกความเคลื่อนไหวของเรา แล้วพบกันใหม่กับคลิปการถ่ายภาพในรูปแบบพอดแคสต์ของเราได้ในตอนต่อไป